Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผมมิสเตอร์มอร์แกนครับ มาแนะนำกีตาร์ตัวนี้นะครับ เป็นกีตาร์ยี่ห้อ TAYLOR Academy Series นะครับ สวยไหม ลองดูนะครับ สังเกตดูตรงนี้ โค้งมน เวลาวางมืออย่างนี้สบายเลย ไม่เจ็บนะฮะ ไม่แหลมด้วยอ่ะ นี่มันมีพิเศษตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็ลายไม้ด้านหน้าเป็นไง สวยไหม สวยมากนะฮะ ดูดิ คอนะดูไม้หลังด้านหลังนะครับ ผมให้มาดูกีตาร์เนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือดูรูปร่างรูปทรงนะฮะ แต่แน่นอนครับสาระของผมคือชอบดูเสียงฟังเสียงดูนะฮะลองฟังเสียงดู ตัวนี้ปรับ touching ให้มันต่ำลงหน่อยนะ เพราะว่าจะได้เล่นสบายมือใส่สายเบอร์ 12 นะครับ เป็นไงฮะ เสียงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะ20,000กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนานแล้วนะฮะ ลองไปหาซื้อกันดู TAYLOR Academy Series นะครับ